สวัสดีครับผมหลายท่านนะครับผมยังไม่เคยดูรีวิวของเรา สินค้ามีมากมายเราลงหลายรายการหลายท่านเคยเห็นแต่ในเพจแต่ไม่เคยเห็นโกดังของเราวันนี้เรามาชมกันนะครับว่าโกดังของเรามีอะไรบ้างสินค้าเป็นยังไงโซนอยู่ยังไง ของจริงอยู่ยังไงเราไม่เคยมารีวิวโกดังให้ดูเลยนะครับให้ดูนะครับผมหลายท่านยังแคลงใจนะครับผมยังลังเลว่าไอ้โกดังอ่ะจะเหมือนกับในรูปหรือเปล่าจะเหมือนกับในที่เราเพจว่าเพจจริงหรือเปล่านะครับของจริงใหญ่ไหมเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูพาไปชมกันให้ดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผมเริ่มจากตรงนี้นะครับผมจะเป็นโกดังใหญ่นะครับผมเป็นส่วนของโซนใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาให้ดูกันนะครับนี่นะครับผมสินค้ามีเยอะนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นงานกีฬา สินค้าเรามีหลากหลายรายการครับผมตัวนี้เป็นป้าย ยู เค หัวสิงนะครับผมตัวนี้เป็นป้าย ยู เค หัวสิงนะครับตัวนี้สวยมากงานเป็นงานเกรด เอ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทคุ้มมากครับผมเดี๋ยวยังมาดูต่อๆกันนะครับผมเรามาดูกันต่อเนื่องนะ ตัวนี้เป็นเสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นเสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะเราจะเอามาเติมช่องว่างกันตรงนี้นะครับผม ตู้เรายังอยู่ด้านหน้าอีกนะตู้ยังมีอีกด้านหน้าอีกนะครับผม ดูกันต่อนะครับผม โซนนี้นะครับผมเป็น Lady Oversize โซนนี้เยอะมากครับผมโซนนี้เป็นผ้า Oversize ผู้หญิงนะครับผมตัวนี้ป้ายต้นหมากนะครับ สวยเหมือนกัน ตู้สินค้าเรามีเยอะมากนะครับผมยังมีสินค้าอีกหลากหลายรายการนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวนี้เป็นงานยีนครับผมตัวนี้เป็นงานยีนนะครับผม เป็นชุดเดทนะชุดเดทเดนิมนะครับผมสียีนสวยมากสวยมากใครอยากเห็นรีวิวเข้ามาเม้นได้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีหลากหลายรายการครับตัวนี้เป็นงานไต้หวันตัวนี้จะเป็นผ้าผ้านวมผ้าห่มอะไรแบบนี้ครับผมมันจะมีสองชนิดนะครับผมเป็นแบบบางและแบบหนา นะครับหลายท่านนะครับผมยังไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับผ้านวมนะวันนี้ผมจะมาให้ดูนะน้ำหนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับแล้วแต่ละป้ายแต่ละกระสอบไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นป้ายกิก้าครับผมตัวนี้ป้ายกิก้านะตัวนี้มันจะเป็นกางเกงสี่ส่วนห้าส่วนผู้หญิงกางเกงลำลองครับผมมีทั้งเอวยืดและเอวขอบผสมกันนะครับ อ้าวโซนนี้นะครับผมมีเยอะมากมายอีกหลากหลายรายการนะครับดูเห็นไหมครับผมเรามีเยอะมากตอนนี้บางทีหลายท่านอาจจะเห็นช่องว่างอยู่นะครับผมเราจะเอามาเติมเพราะเราส่งสินค้านะครับผมตู้สินค้าลงมาปุ๊บนะครับผมตู้สินค้าลงมาปุ๊บนะครับเราก็จะถ่ายให้ลูกค้าต่อจะมีลูกค้าที่จองไว้แล้วนะครับพร้อมส่งทุกอย่างนะครับผมตัวนี้เป็นแปดดาวนะครับเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผมเป็นเสื้อเชิ้ตแปดดาวนะครับผม ตัวนี้งานป้ายแมงมุมตัวนี้สวยมากนะผมบอกให้สวยมากเหมือนกันนะครับผมเป็นยีนขาสั้นนะครับผม งานร้อยกิโลก็มีนะครับผมงานญี่ปุ่นงานร้อยกิโล ตัวนี้ถุงดอลลาร์นะครับผมเป็นเดนิมเสื้อนะครับเสื้อเดนิมนะครับผมเดนิมเป็นของผู้หญิงนะครับผมตัวนี้ฮัตจิเหมือนกันเห็นปะมีหลากหลายรายการนะครับผมตัวนี้ป้ายยีนนะครับผมตรงนี้จะเป็นโซนยีนซะส่วนใหญ่นะครับผม สินค้าที่ตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่นะครับผมตัวเลขด้านนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับผมคือการที่ว่าเราจะลงสินค้าตู้สินค้าจะเข้ามาเป็นล็อตนะครับผมเราก็มาจะแยกนะครับผม พี่ๆก็จะมายกวางตามตัวเลขนะครับผมแต่ละสินค้าแต่ละรายการนะครับผมสินค้ามีเยอะตัวนี้เป็นเดนิมนะครับผมเป็นเสื้อ เชิ้ตเดนิมนะครับผมป้ายแซดตัวนี้ดีมากครับผมตัวนี้ผ้าสะอาดมากผมบอกให้ป้ายผ้าสะอาดมากรีวิวหลายครั้งลูกค้าติดใจทุกครั้งนะครับผมเลขนะครับผมลูกค้ายังไม่ทราบยังไม่กล้านะครับผมไม่กล้าที่จะเปิดสินค้าตัวนี้นะครับผมเพราะเป็นเชิ้ตเดนิมลูกค้าไม่เข้าใจนะครับว่าเป็นไงพอหลังๆลูกค้าเอาไปลองกันนะครับผมเอาไปลองติดใจจากตรงนี้นะครับผมจาก สองสามร้อย ลูกนะครับผม สองสามร้อย กระสอบนะครับผมเหลืออยู่นิดเดียวเลยนะครับรอตู้เข้ามาอีกทีนึงนะครับการตรงนี้จะเป็นโซนกางเกงนอนนะครับผมเป็นกางเกงนอนนะครับเป็น มีหลากหลายป้ายเหมือนกันนะครับผมถุงดอลลาร์เอยโนเบิลนะครับผม โนเบิลนะ เห็นปะเราจะจัดตัวเลขไว้นะครับผมเพื่อให้พี่ๆเขามายกไปนะครับผมมาจัดไว้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะเป็นโซนด้านในอีกหนึ่งโซนนะครับดูพร้อมๆกันนะครับผมด้านในจะเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นโซนด้านหน้านะครับผมโซนลานด้านหน้านะ ได้เลยนะครับโซนด้านหน้านะครับผมโซนด้านหน้านะ ดูนะครับสินค้ากำลังลงอยู่นะครับผมสินค้ากำลังลงอยู่นะครับจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ พี่ๆเขาก็จะแบกกันอยู่นะครับผม มาจัดสรรให้ลูกค้านะครับจะเป็นโซนนะครับผม ดูนะครับผมมีเยอะเลยนะครับผมนี่เป็นโซนด้านในนะโซนด้านในนะครับสินค้านี่ครับเห็นปะนี่เสื้อผ้าผู้หญิงนะครับผม นี่ครับผมโซนผ้าผู้หญิงมีเยอะเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นผ้าขาวครับเป็นเสื้อขาวนะครับผมเป็นเสื้อคอตตอนขาวผู้หญิงนะครับผม ดูครับสินค้ามีเยอะแยะมากครับผมเยอะแยะมากมาย นะครับมีเยอะนะครับผมมีเยอะนะ เป็นผ้าผู้หญิงคอตตอนนะครับผม มีอีกเยอะเลยนะครับ มีเยอะจุใจแน่นอนครับไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องสินค้าขาดนะครับผม มีสินค้าเรามีเยอะแยะมากมายนะครับผมโซนด้านนอกโซนด้านในนะครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับ นี่ครับผมโอ้โหดูไปด้านหน้าอีกนะครับนี่คือคือในส่วนของโกดังเล็กนะครับผมในส่วนของพื้นที่เล็กนะครับ ที่เราจะเก็บไว้นะครับผมอันนี้จะเป็นโซนแจ็คเก็ตนะครับผมเป็นแจ็คเก็ตทั้งหมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแจ็คเก็ตยีนแล้วก็แจ็คเก็ตผ้าร่มแจ็คเก็ตผ้ารวมนะครับผม อ่านี่กระดุมมุกนะครับผมกระดุมมุก โอ้โหเป็นผ้าขาว cotton แฟชั่นนะครับผม สินค้านี้นะครับสวยเหมือนกันนะครับผมเป็น cotton ผู้หญิงนะครับผม ดูได้เลยครับมีเยอะเลยครับผม สินค้าเรามีหลากหลายโซนนะครับผมเราเก็บไว้สต็อกไว้เพียบเลยเนื่องจากว่าตู้สินค้าเราลงมาตลอดนะครับผมและขายพร้อมขายตลอดเลยนะครับผม มีลูกค้าจองออเดอร์กันเยอะแยะมากมายนะครับผม มาดูโซนนี้กันหน่อยโซนนี้ก็มีอีกเยอะเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นงานร้อยกิโลนะครับผมเป็นงานไต้หวันนะครับผมเป็นงานเสื้อยืดคอกลมนะครับผม นี่ครับเสื้อเชิ้ตครับผมเชิ้ต oversize นะครับผม ป้ายต้นหมากเขียวนะครับ ดูครับโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมเราจัดเต็มให้ลูกค้าตลอดเลยนะครับผม สินค้าจะไม่ขาดเลยนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับผมในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ โซนด้านนี้ก็จะเป็นแบบพวกกางเกงคาโก้นะครับผมกางเกงคาโก้กางเกงเวสปอยต์นะครับผมกางเกงคาโก้กางเกงเวสปอยต์นะครับเวสปอยต์จะเป็นกางเกงลำลองนะครับขายาวเป็น cotton นะครับ มีทั้ง oversize และไซส์ธรรมดาตัวนี้เป็นป้ายโนเบิลนะครับผมเสื้อยืดแขน สั้นนะครับผมเป็นเบอร์สองนะครับผมในโซนนี้ลูกค้าจองแล้วออเดอร์แล้วนะครับพร้อมส่งนะครับผมเตรียมที่จะส่งสินค้าอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมวันสองวันนี้ก็จะส่งแล้วนะครับ อันนี้คือสินค้าโซนที่ว่าเราเตรียมที่จะส่งลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผมป้ายโนเบิลเบอร์สามครับตัวนี้เบอร์สามนะครับผม ครับผมนี่คือเจ้าของโกดังนะครับผมที่เพ็ญนครศรีครับผมเจ๊เพ็ญนะครับผม ทำตาเลิกลักเลิกลักด้วยครับผม ก็ต้องขอบคุณลูกค้าครับผมที่อุดหนุนให้เจ๊ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ๊ขอบเจ๊ขอบคุณลูกค้างามๆเลยนะครับผมมีได้ทุกวันนี้เพราะลูกค้านะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนนะครับผม ทำงานเช้าครับผมทำงานเช้าครับตั้งแต่เช้าเลยครับผมกลางคืนก็นอนอย่างเดียวครับผม สินค้าเราเตรียมเยอะมากนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทางโกดังด้วยนะครับผมสินค้าก็มาสอบถามกันได้มีเยอะแยะมากมายนะครับ